ฮัลโหล สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao girl Official เนาะ หรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง สำหรับมื้อนี้น้องพัดกำลังอยู่ที่ทางเข้าบ้านเนาะ พัดจะมานั่งรถเมล์ 504 ไปที่ตลาดสด4มุมเมือง ต้องเป็นตลาดที่รวบรวมผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมื้อนี้พัดสิไปถึกหรือบ่นั้นกะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าในการเดินทางไปนี่พัดจะเดินทางด้วยรถเมล์อย่างเดียวเนาะพี่น้อง ก็คือนั่งต่อเดียวจากหน้าบ้านนี่ไปถึงรังสิตเลยเนาะพี่น้อง เราจะไปลงที่หน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ตรงหน้าตลาด4มุมเมืองเลย สำหรับในมื้อนี้พัดก็ได้เตรียมยาดมยาหม่องในเรื่องการเมารถเมล์แล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งรถเมล์ 504 ก็คือเป็นรถเมล์ที่มีแอร์แบบเย็นเจี๊ยบเลยอะ ก็ยังเมาอีกเนาะ แต่มื้อนี้พัดก็เตรียมยาดมยาหม่องในขณะนี้ก็พร้อมแล้วเนาะพี่น้อง รถกำลังสิมาแล้ว จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลย
สำหรับในตอนนี้พัดกะขึ้นมาอยู่ที่รถเมล์ 504 แล้วเนาะ พัดนั่งออกจากบางคอแหลมแล้วในตอนนี้ ซึ่งอัตราค่าโดยสารนั้นไปลงที่หน้าบิ๊กซีรังสิตเนาะ ก็คือ 25 บาทเนาะพี่น้อง ถือว่าโอเคเนาะ ไปกลับ 50 มื้อนี้ อย่าลืมเบิ่งหนังขายยาให้ข้อยในค่ารถเมล์นำเด้อ
หลังจากที่นั่งรถ 1 ชั่วโมงผ่านไป ในตอนนี้น้องพัดก็ได้มาฮอดที่จุดหมายปลายทางกันแล้วเนาะทุกคน ตื่นเต้นเด้ สิเห็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเนาะพี่น้อง สำหรับตลาด4มุมเมืองแม่นตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ซอย 77 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ประเทศไทยเนาะ ซึ่งจะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเชียร์รังสิต ติดกับถนนพหลโยธินที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้เนาะ ซึ่งถนนสายนี้จะเป็นถนนสายหลักของประเทศไทย ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยได้เลยเนาะ
เอาเนาะทุกคน สำหรับตอนนี้พัดก็เดินทางมาฮอดที่หน้าบิ๊กซีรังสิตแล้วเนาะ พัดกำลังสิย่างไปที่ตลาด4มุมเมืองเนาะพี่น้อง ป๊าด ต้องบอกเลยว่าไกลกะด้อกะเดี้ยเนาะ เมารถแล้วเมารถอีก ป๊าด ตอนนี้พัดบ่ได้สนใจเรื่องอันตลาด4มุมเมืองแล้วเนาะ ตอนนี้พัดสิมาสนใจเรื่องปลาคอปลา เนี่ย มาฮอดแล้วหิวเลยพี่น้อง บ่ได้อยากไปตลาดแล้ว
อีน้องพัดเว้าลิ้นเด้อในตอนนี้เราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยสำหรับรถยนต์รถขนส่งก็จะเข้าทางด้านนี้เนาะพี่น้อง ส่วนมือนี้พัดจะบ่เข้าทางนี้พัดจะเข้าทางตลาดดอกไม้เนาะเพื่อพาทุกท่านเข้ามาชมบรรยากาศในตลาด เพราะว่าตลาดแห่งนี้นะพี่น้องจะมีตลาดดอกไม้ตลาดผักตลาดผลไม้เนาะตลาดสินค้าแปรรูปจังซี่นะโซนนี้ก็คือเป็นสินค้าแปรรูปจะมี ปังข้าวหลามแคบหมู โอ้ยสารพัดนานาเนาะพี่น้องขนมขบเคี้ยวขนมพื้นเมืองป๊าดมีหลายกระดอกกระเดียพี่น้องเลย ในตอนนี้น้องพัดก็ได้อ้อมมายืนอยู่ที่ทางเข้าของตลาดสี่มุมเมืองกันแล้วเนาะซึ่งอยู่ทางเข้าเราจะสังเกตเห็นมะเกียงเหย่อหน่วยนี้เนาะพี่น้องตั้งเฮ็ดโตโกอยู่เนาะสำหรับตลาดสี่มุมเมืองแห่งนี้แม่นเป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยเนาะซึ่งมีพื้นที่กว่า 320 ไร่ในพื้นที่ทั้งหมดนี้เพิ่นได้แบ่งออกเป็นตลาดค้าผักส่งนั้น 8 อาคารเนาะแล้วก็อาคารค้าผลไม้ส่ง 7 อาคารพี่น้อง นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่จอดรถจอดได้กว่า 4,000 คันเนาะ ส่วนมูลค่าในการก่อสร้างตลาดแห่งนี้นั้นรวมๆแล้วกว่า 4,500 ล้านบาท ในคลิปตอนนี้น้องพัดกำลังพาทุกท่านมาอยู่ที่อาคารผลไม้ไทยเนาะ ก่อนอื่นพัดต้องขอชื่นชมทางประเทศไทยเพิ่นเนาะที่จัดสรรปันส่วนตลาดได้อย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยเนาะ ซึ่งเพิ่นจะแบ่งเป็นตลาดส้ม ตลาดสับปะรด ตลาดผลไม้รวมจังซี่นะ ซึ่งมันเป็นอีหยังที่หาของง่ายขนาดเนาะเวลาเข้ามาซื้อผลไม้อยู่ตลาดแห่งนี้ ส่วนราคาก็คือจังที่เห็นเลยพี่น้องบ่ได้แพงเลยเนาะสมเป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนอีหลี
อันนี้ก็คือเป็นอาคารเกี่ยวกับผลไม้ไทยเนาะพี่น้องที่พัดเริ่มเข้ามานี่ก็อันนี้ครั้งแรกในชีวิตได้ที่มาเห็นตลาดผลไม้ใหญ่ขนาดนี้ต้องบอกเลยว่ามันกว้างอีหลีพี่น้องถ้าย่างเบิดมือนี่ก็คือสิ จักทั่วบ่ทั่วล่ะอันนี้แค่เพียงโซนนึงเนาะก็คือโซน ผลไม้ไทยเนาะพี่น้อง
หลังจากที่เราออกจากอาคารผลไม้ไทยตอนนี้พัดจะพาทุกท่านมาเบิ่งที่ตลาดผลไม้ต่างประเทศหรือผลไม้นำเข้าเนาะซึ่งราคาก็คือจังที่เราเห็นเนาะก็บ่ได้แพงพี่น้อง แต่พัดจะสังเกตเห็นว่าอาคารผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศนี่จะน้อยกว่าอาคารผลไม้ไทยเนาะน่าจะเป็นเพราะว่าอาคารผลไม้ไทยนะพี่น้องเพิ่นจะให้เกษตรกรไทยเนาะหรือว่าชาวสวนที่ปลูกผลไม้นะนำเข้ามาขายที่นี่เนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นศูนย์รวมนั่นเองเนาะ โอ้โอตอนนี้ถ้าเกิดว่าไผได้มาตลาดอัน อีหยังก็ตลาดสี่มุมเมืองหั่นน่ะอย่าสู่อัน ย่างเด้อพี่น้องตายได้มันกว้างแฮงอีหลีเนาะ แบบ ตอนนี้ยังขี้งอย่างออกสิหาวินนั่งออกเอาเนาะพัดก็ได้ย่างมาฮอดที่โซนอัน อีหยังก็ผลไม้ต่างประเทศเนาะ
พัดแวะจมหน่อยนึง ตอนนี้เราไปกันต่อเลยเนาะพี่น้อง พัดกำลังพาทุกท่านมาอยู่ที่อาคารผักปรุงรสเนาะ ซึ่งอาคารนี้ก็จะมีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ทุกอย่างเนาะที่เป็นผักปรุงรส ส่วนที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นอาคารขนส่งผักเนาะ ซึ่งจะมีเกษตรกรเพิ่นขนเข้ามาก็จะมาจอดเรียงๆกันอยู่หม้องนี้เนาะ แต่พัดมาช่วงบ่ายก็คือเพิ่นส่งเพิ่นขายจนเมื่อหมดแล้วจังมาเนาะพี่น้อง ถ้าปกติรถจะจอดเต็มเลยอาคารพักนี่แหม บัดนี้เรามาเบิ่งที่ตลาดผักทั่วไปเนาะพี่น้อง ต้องบอกเลยพัดนี่ลองว้าวๆเลยเนาะ ก็คือมะเขือถุงละ40บาทบ่แม่นถุงน้อยๆเด้พี่น้อง กะหล่ำปีจังซี่เนาะป๊าดมีแต่ถุงละ40เนาะ เพิ่นบอกว่ายิ่งมาสายยิ่งได้ผักถูกเนาะพี่น้อง และเรามาเบิ่งที่ตลาดผักพื้นบ้านหรือว่าผักคัดบรรจุเนาะ ซึ่งอยู่อาคารนี้เพิ่นจะคัดผักอย่างดีและเพิ่นจะบรรจุเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเนาะ เฮ็ดนางฟ้าบ่หน่อไม้บ่จังซี่นะที่เป็นของพื้นบ้านเป็นแบบ ทุกอย่างอะเนาะที่เป็นพื้นบ้านเพิ่นจะเอามาไว้ในอาคารนี้ อยู่ภายในตลาดแห่งนี้นอกจากจะมีอาคารผักอาคารผลไม้ที่น้องพัดพาย่างเลาะเบิ่งแล้วนั้น ก็ยังมีอีกหลายๆโซนเนาะที่น้องพัดไปบ่ทั่ว เพราะว่าหมดเวลาก่อนต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพัดต้องฟ้าวกลับไปเข้างานตอนแลงนั่นเอง จังใดคลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำเนาะ
เอาเนาะทุกคนสำหรับคลิปที่น้องพัดพามารีวิวตลาดสี่มุมเมืองในมื้อนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าข้อมูลอันใดผิดพลาดพัดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะตอนนี้พัดก็เดินทางออกจากตลาดมาแล้วเนาะพัดสิ ไปขึ้นรถเมล์504กลับบ้านเนาะทุกคนก็คือ ตอนนี้เวลาบ่าย 2แล้วซึ่งพัดใช้เวลานั่งรถมาจาก พระราม 3หัน ประมาณ1 ชั่วโมงเนาะนั่งรถ504มาถึงรังสิต มาไกลมากมายเนาะตอนนี้พัดสิข้ามไปอีกฝั่งนึงเพื่อนั่งรถ504กลับบ้านแล้วเนาะ จังใดคลิปนี้ก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าแหละเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย